สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่ ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ประกอบด้วยคุณธรรม 5 ด้าน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากบุคลากรสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่ทุกคน ตลอดจนทำกิจกรรมขยายผลไปยังประชาชนในพื้นที่ทั้ง 20 ตำบล ในเขตอำเภอเมืองแพร่ คุณธรรม 5 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านพอเพียง กิจกรรมหิ้วปิ่นโต นำอาหารจากบ้านมารับประทานร่วมกัน ทั้งในสำนักงานและสถานที่ต่างๆ ที่ออกไปทำกิจกรรม เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันทั้งในองค์กรและในชุมชน กิจกรรมคนแป้น่าฮัก ปลูกผักกินเอง โดยเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทำเป็นแบบอย่าง และขยายผลเชิญชวนให้ผู้นำทำก่อน ทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้ประชาชนในพื้นที่ทำตาม เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว กิจกรรมคัดแยกขยะ เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชน และประดิษฐ์ของใช้จากขยะรีไซเคิล กิจกรรมออมเงินเพื่อไว้ใช้ในอนาคต เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ของกรมการพัฒนาชุมชน และของจังหวัดแพร่ ตลอดจนประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนรู้จักออมเงิน โดยการสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านของท่าน 2. ด้านวินัย รักษาเวลาในการทำงาน ไม่มาสาย หากไม่สามารถมาทำงานได้ ดำเนินการขออนุญาตลาอย่างถูกต้องตามระเบียบ เข้าร่วมการประชุมตามกำหนดการเชิญประชุม รับฟังแลกเปลี่ยนข้อมูลตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้อง ไม่ละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ ส่งงานครบถ้วนตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ทั้งชุดราชการและชุดผ้าไทยสุภาพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี 3. ด้านสุจริต กิจกรรมส่งเสริมจริยธรรมข้าราชการ งดคอร์รัปชัน ประกาศเจตนารมณ์สุจริตโปร่งใส ตรวจสอบได้ ตามหลักธรรมาภิบาล ตลอดจนทำสื่อประชาสัมพันธ์ ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ลงพื้นที่ดำเนินโครงการตรวจสุขภาพทางการเงิน และเสริมสร้างศักยภาพกองทุนชุมชน ตามหลักธรรมาภิบาล ทั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุน กขคจ และกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อย่างตรงไปตรงมา เพื่อประโยชน์ต่อคนในชุมชน ประชุมเพื่อพิจารณาโครงการงบหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้รัดกุมด้วยเหตุและผล ก่อนการอนุมัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ 4. ด้านจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกิจกรรมคิกออฟ 5 ส เพื่อสร้างความตระหนักรู้และปลุกจิตสำนึกเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรมที่ทุกหน่วยงานจัดขึ้นในวันสำคัญต่างๆ ด้วยความเต็มใจ 5. ด้านกตัญญู แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อหัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชา ตลอดจนผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่ วันสงกรานต์ วันอันเป็นมงคล และแสดงความอาลัยในวันที่ท่านจากไป ตอบแทนพระคุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หาโอกาสร่วมกิจกรรมในฐานะประชาชนคนไทย สวมใส่ผ้าไทย เข้าร่วมกิจกรรมงานประเพณีสำคัญต่างๆ ภูมิใจในอัตลักษณ์ของความเป็นคนเมืองแพร่ และความเป็นคนไทย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองแพร่ จะยึดมั่นในเจตนารมณ์ และจะขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรมต่อไป